ประโยชน์ของการกินไข่นะครับ ก็คือเนื่องจากไข่เนี่ยมีทั้งไข่ขาวกับไข่แดง ทั้งสองส่วนนี้มีประโยชน์ที่แตกต่างกัน แต่ว่ามีประโยชน์ทั้งคู่นะครับ โดยไข่ขาวนั้นเนี่ยมีโปรตีนที่มีคุณภาพสูง ดูดซึมเข้าร่างกายได้ทันทีนะครับ แล้วก็มีกรดอะมิโนจำเป็นเนี่ยครบถ้วนนะครับสำหรับบำรุงสุขภาพบำรุงให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะครับ และโดยเฉพาะไข่แดงนั้นเนี่ยเป็นแหล่งของวิตามินเกลือแร่นะครับ มีสารบำรุงสมองนะครับ มีลิวทีนซีแซนทีน ซึ่งช่วยบำรุงจอประสาทตานะครับ แล้วก็มีสารโคลีนนะครับ ซึ่งช่วยทำให้สารสื่อประสาทในสมองนั้นเนี่ยมีความจำที่ดีนะครับ ในปัจจุบันนั้นเนี่ยก็คือจากการตีพิมพ์วารสารของสมาคมโรคหัวใจนะครับของอเมริกานั้นเนี่ยพบว่าการกินไข่นั้นเนี่ยจำนวนจำนวนของการกินไข่จะขึ้นอยู่กับสุขภาพคนนะครับ โดยคนสุขภาพปกตินั้นเนี่ยสามารถที่จะรับประทานได้เลย ไม่มีโรคไขมันในเลือดสูงเนี่ยสามารถรับประทานได้เลยถึงถึงสองฟองต่อวันนะครับ ก็ในปัจจุบันนั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อจำกัดในเรื่องของ ไข่แดงนะครับ เพราะว่าการตีพิมพ์นั้นเนี่ยระบุออกมาแล้วว่าคอเลสเตอรอลในไข่นั้นเนี่ยไม่มีผลต่อไขมันในเลือดน้อยมาก และก็ไม่ไม่ได้ทำให้เกิดการเสียชีวิตจากการเป็นโรคหลอดเอ่อหลอดเลือดอักเสบ แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของการปรุงไข่ครับ
อืม
ถ้าถ้าเราปรุงนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนเอามาปรุงเป็นพวกกินกับพวกของมันๆของทอด เราจะได้ไขมันจากส่วนนั้นเนี่ยทำให้เราเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจแทน แต่ถ้าเรารู้จักการปรุงไข่ที่ตรงกับสุขภาพของเรา เช่นเราเป็นคนอ้วน เราเป็นคนมีไขมันสูงนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะกินไข่ต้มได้ ก็ได้ประโยชน์จากไข่ โดยไม่มีไขมันอันอื่นมาเพิ่มโรคให้กับเราครับ แล้วก็ได้ประโยชน์จากไข่เต็มที่ครับ
ไข่ ปรุงอาหารให้น้องอะไรบ้างครับ
มีไข่ตุ๋นค่ะ แล้วก็เอ่อต้มไข่น้ำอะค่ะ
อืม
ที่ใส่ผัก watercress ด้วย
อืมนะฮะชอบกินไหมชอบกินไหม
ชอบกินค่ะ
โอ้สวัสดีครับปกติใช้ไข่เลี้ยงเป็นอาหารให้น้องไหมครับ
กินประจำเลยค่ะเป็น
อะไรเอ่ย
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น อ่า
เป็นไข่ตุ๋น